ขณะนี้นะครับขบวนจากศาลเจ้าเจ้าสุกง อำเภออ่าวลึกอำเภอเหนือคลองนะครับขออภัยครับจังหวัดกระบี่ก็นำขบวนมาที่หาดนพรัตธาราเพื่อจะรับพระยิวอ๋องนะครับ เหตุการณ์จะเป็นยังไงนะครับบรรยากาศ เดี๋ยวก็ชมกันได้นะครับจากกระแสข่าว ชาวกระบี่ครับ ไล่สดอยู่นะครับ เราจะเกาะติดกิจกรรมของศาลเจ้าเจ้าสุกงตลอดครับ บรรยาย บรรยายหน่อย อันนี้ออกกี่ครั้ง เอาเทปออก
ไม่เป็นไร สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมผ่านช่องทางไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับผมพาท่านผู้ชมเข้ามาร่วมกัน รับพระคุณท่านกีหวองไต่เตนะครับณบริเวณชายหาดนพรัตธารานะครับซึ่งในขณะนี้เหล่าบรรดาพี่น้องลูกหลานได้เดินทางกันมาอย่างมากมายรวมไปถึงเหล่าบรรดาม้าทรงได้ประทับทรงแล้วนะครับเพื่อที่จะ เริ่มพิธีในการรับพระคุณท่านกิหวองไต่เตครับหลังจากนี้เราจะเดินทางกลับไปที่ศาลเจ้าเจงจุ้ยจอซูกงอำเภอเหนือคลองเส้นทางที่จะใช้เป็นเส้นทางเดิมประจำทุกปีนะครับออกจาก จุดบริเวณรับพระคุณท่านกิหวองไต่เตก็จะมุ่งหน้าไปยัง แยกตลาดเก่าเพื่อที่จะ ตรงเข้าสู่ ศาลเจ้าจอซูกงทันทีนะครับคาดเดาว่าอีกสักประมาณไม่เกิน10 นาที ตั้งแต่เวลานี้นะครับจะเสร็จพิธีบริเวณ มณฑลพิธีหาดนพรัตธาราแห่งนี้นะครับ ส่วนท่านผู้ชมที่กำลังเข้ามารับชมล่าสุดนะครับขออนุญาต ให้ทุกท่านช่วยกันแชร์เป็นข้อมูลนะครับแชร์เพื่อที่จะให้รับรู้ถึง การประกาศการ เริ่มพิธีถือศีลกินเจ ตั้งแต่ณบัดนี้เป็นต้นไปนะครับ
กระแสข่าวชาวกระบี่ถ่ายทอด กระแสข่าวชาวกระบี่ กระแสข่าวชาวกระบี่ ไม่ส่ง
ท่านผู้ชมกำลังรับชมผ่านช่องทาง Facebook Live กระแสข่าวชาวกระบี่นะครับนี่คือการนำเสนอเรื่องราวผ่านช่องทาง Facebook Live ให้ท่านผู้ชมได้ร่วมกันชมเป็นข้อมูลนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังเข้ามารับชมในขณะนี้ ช่วยกัน1แชร์1บุญนะครับช่วยกันแชร์เพื่อที่จะให้ รับรู้ถึงประเพณีกินเจ 2562 ของศาลเจ้าเจงจุ้ยจอซุกงที่กำลังจะเริ่มขึ้นในขณะนี้นะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานั้นบริเวณหน้าศาลเจ้านะครับบริเวณในศาลเจ้าจอซุกงอำเภอเหนือคลองกระบี่ได้มีการขึ้นเสาโกเท้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนพิธีภาคเย็นในขณะนี้ท่านผู้ชมจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้หาดนพรัตธาราจะมีเหล่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนรวมไปถึง บรรดาม้าส่งนะครับทำการประทับทรงแล้วก็ภาพหน้าจอขณะนี้บริเวณไกลออกไป กลางทะเลนะครับก็จะมีพระผู้ใหญ่ที่จะออกไปรับพระคุณท่านกิวอ๋องไต่เต กลับมาณมณฑลพิธีบริเวณช่วงริมชายหาดหลังจากนั้นจะนำเสด็จขึ้นรถที่ได้มีการจัดเตรียมเอาไว้แล้วก็จะเดินทางมุ่งสู่อำเภอเหนือคลอง ในบริเวณศาลเจ้าจอซุกงทันทีนะครับคาดเดาว่าใช้เวลาร่วมๆไปถึงศาลเจ้าจอซุกงนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับน่าจะประมาณ เกือบ3 ทุ่มนะครับ
จุมบริเวณ
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมร่วมกันรับชม ในส่วนของพิธีแล้วก็บรรยากาศการร่วมกัน เดี๋ยวไปฟังนู่น ไปฟังนู่น นี่
ช่องนี้
ในปีนี้ ตรงกับวันเสาร์ด้วยนะครับเหล่าบรรดาม้าทรงที่ ว่างเว้นจากงานก็มาร่วมกัน ในการถือศีลกินเจ แล้วก็มาร่วมประทับทรงเพื่อที่จะเป็นเกียรติและก็เป็น ความยิ่งใหญ่ของศาลเจ้าประจำจังหวัดกระบี่นะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าเหล่าบรรดาพ่อแม่พี่น้องมากมายนะครับที่ในขณะนี้ ยืนกันเต็มบริเวณช่วงชายหาดนพรัตธารานะครับเพื่อที่จะเตรียมรับพระคุณท่านคิวของไต่เต อีกไม่นานแล้วครับท่านผู้ชมที่กำลังเข้ามารับชมนะครับช่วยกันกดแชร์เป็นข้อมูลก่อนนะครับแชร์หลังจากนี้ท่านสามารถที่จะร่วมกันติดตามความเคลื่อนไหวรวมไปถึงพิธีกรรมต่างๆในศาลเจ้าเจงจุ้ยจอทุกขงผ่านทางช่องทาง Facebook Live Fanpage กระแสข่าวชาวกระบี่นะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับท่านสามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นและก็เป็นข้อมูลกันกับทาง Facebook Live ในขณะนี้ได้นะครับ ไปดู เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศตรงด้านหน้าประพิธีนะครับอีกสักครู่นั้น พระชั้นผู้ใหญ่ที่มีการ ลงไปบริเวณกลางทะเลนะครับ ขออนุญาตถ้าหากว่าสัญญาณภาพหรือข้อมูลที่ไลฟ์สดในขณะนี้มีความขัดข้องเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่าเป็นบรรยากาศสดที่นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ในเวลาขณะนี้นะครับช่วงเวลาขณะนี้เวลา 18:45 น.โดยประมาณนะครับผมพาท่านผู้ชมเข้ามาร่วมกันรับชมบรรยากาศอีกหนึ่งประเพณีสำคัญที่ศาลเจ้าเจงจุ้ยจอชุกงอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่และศาลเจ้า และศาลเจ้าอีกหลายๆศาลเจ้านะครับในจังหวัดกระบี่ รวมไปถึง เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรม ทางใต้นะครับที่จะมีประเพณีถือศีลกินเจค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่นะครับ เวลาใกล้จะ พลบค่ำแล้วนะครับ ใกล้จะมืดแล้วซึ่งท่านผู้ชมจะเห็นภาพเลือนลางว่า เหล่าบรรดาพี่เลี้ยงแล้วก็ บรรดาม้าทรงพระผู้ใหญ่นะครับจะลงไป ในทะเลเพื่อที่จะประกอบพิธีสาเหตุที่จะต้องลงไป ทำพิธีในทะเลนะครับเนื่องจากว่าจะต้องใช้ความเงียบรวมไปถึงมณฑลพิธี ต้องมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วในทุกๆปีท่านผู้ชมจะเห็นว่าขั้นตอนการรับพระรวมไปถึงการส่งพระคุณท่านคิวอ๋องไต่เต๋นะครับก็จะใช้ทางทะเลเป็นซะส่วนมากนะครับ ส่วนท่านผู้ชมที่อยู่ในตัวอำเภอเหนือคลองนะครับหรือ ในพื้นที่ใกล้เคียงอำเภอเหนือคลองหากท่านต้องการที่จะมาร่วมกันรับพระคุณท่านกิวอ๋องไต่เตะนะครับ ที่ศาลเจ้าเจงจุ้ยจอตุกงท่านสามารถที่จะปักหลักรอณมณฑลพิธีบริเวณศาลเจ้าจอซุกงได้เลยนะครับคาดเดาเวลาอยู่ที่ประมาณ 3 ทุ่มโดยประมาณนะครับในส่วนของขบวนน่าจะเสด็จถึงที่บริเวณศาลเจ้าจอซุกงอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่นะครับฝากท่านผู้ชมช่วยกันแชร์เป็นข้อมูลด้วยโดยเฉพาะลูกหลานศาลเจ้าเจงจุ้ยจอซุกงอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่นะครับฝากท่านช่วยกันแชร์เป็นข้อมูลแชร์เพื่อจะให้ได้รับรู้ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ต่อไปเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ ร่วมกันถือศีลกินผักนะครับละเว้นเนื้อสัตว์เป็นเวลา9วัน9คืนเพื่อที่จะทำให้ร่างกายนั้นสะอาดแล้วก็ เพื่อสุขภาพและร่างกายด้วยนะครับหลังจากนั้นท่านสามารถที่จะ กราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในศาลเจ้าได้ตลอดนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ
มา
ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่ามีความเคลื่อนไหวตรงบริเวณ ตรงกลางหน้าจอขณะนี้นะครับก็จะมี พระชั้นผู้ใหญ่รวมไปถึงบรรดาพระพี่เลี้ยงนะครับบรรดาพี่เลี้ยงและผู้ประกอบพิธีกำลังจะ เดินเท้าเข้ามาณมณฑลพิธีที่ผมกำลังยืนอยู่ในขณะนี้เพื่อที่จะให้ พิธีนั้น กลับขึ้นมาบนฝั่งแล้วก็จะขึ้นรถ ในขบวนเพื่อที่จะเดินทางกลับไปที่ศาลเจ้าจอซู้ก๋งอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่นะครับ และก็หลังจากที่ท่านผู้ชมรับชมการไลฟ์สดนี้นะครับผมขออนุญาตก่อนที่จะจากกันไปฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นข้อมูลด้วยนะครับเพื่อที่จะให้การรับชมของท่านนั้นเป็นไปได้อย่างต่อเนื่องฝากท่านกดติดตามแล้วก็กดไลค์ที่แฟนเพจกระแสข่าวชาวกระบี่นะครับท่านจะไม่พลาดโดยเฉพาะประเพณีถือศีลกินเจในช่วง9วัน9คืนนี้หลังจากนี้ท่านสามารถที่จะร่วมกันรับชมบรรยากาศความเคลื่อนไหวต่อเนื่องที่ศาลเจ้าอำเภอเหนือคลองนะครับบริเวณศาลเจ้าเจงจุ้ยจอทุกงหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และเมื่อ พิธีบริเวณหาดนพรัตน์ธาราแห่งนี้เสร็จสิ้นนะครับเมื่อขบวนเดินทางไปถึงที่ศาลเจ้าจอชูกงนะครับท่านสามารถที่จะร่วมกันรับชมกลับมาติดตามการรายงานสด บรรยากาศ พิธีถือศีลกินเจ คืนแรกได้ที่ทางช่องทาง Facebook Live Fanpage กระแสข่าวชาวกระบี่ได้อย่างทันทีนะครับท่านสามารถที่จะกดติดตามไว้ได้เลยเพื่อที่จะ ไม่พลาดแล้วก็รับชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับ หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งนะครับที่บรรยากาศแบบนี้ หลายๆคนคงคิดถึงแล้วก็หลายๆคนคงได้ร่วมประกอบพิธีอันสำคัญตั้งแต่คืนแรกนะครับแต่วันนี้หลายๆคนคงจะเดินทาง ไปทำธุระไม่ได้ มาร่วมพิธีกรรมนะครับแต่อย่าลืมว่าท่านสามารถที่จะ รับชมผ่านช่องทาง Facebook Live Fanpage ได้นะครับรวมไปถึงท่านสามารถที่จะ ร่วมกันประกอบกิจกรรม ร่วมกันสืบสานประเพณีถือศีลกินเจได้ในคืนถัดไปนะครับ ในขณะนี้ คิวอ๋องไตเตนะครับได้ เสด็จมาบริเวณ ชายหาดเป็นที่เรียบร้อยก็จะมีเสียงประทัดดังกึกก้องเพื่อที่จะจุดรับพระคุณท่านคิวอ๋องไตเต ให้เป็น ที่รู้กันนะครับ
เราต้องไปนู้นเดี๋ยวไม่ทัน เราต้องไปตรงนู้นเดี๋ยวไม่ทัน เรายึดตรงนี้ไว้ก่อนก็ได้
ครับท่านผู้ชมครับท่านสามารถที่จะร่วมกันติดตามหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาไลฟ์สดอีกทีหนึ่งที่ศาลเจ้าโจทุกกุกอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่นะครับขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกันติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีนะครับ
ลงตายกันดันตายกัน เดี๋ยวดันตายกัน โอ้ยนั่นโอ้คน มาวีโอ้คนเจ้าเจ้าเจ้า อยู่อะไรกัน เฮ้ยคนที่ได้